สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าสบายดียามสีสวยๆจักหน่อย ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วพี่น้อง8 โมงกว่าสิเข้า9 โมงแล้วเพื่อสิแล้วงานเนี่ยนะ งานหยิบซิ่นสองผืนเนาะสำเร็จเสร็จสิ้น สำเร็จเสร็จสิ้นงามเนาะ ป้าเม้าต้องยืนเพราะว่าเพื่อให้เห็นลวดลายซิ่นงามๆ แต่ว่าป้าเม้ามักผืนนี้ผืนที่สอง ซิ่นแม่น้องอาเต้ เป็นซิ่นไหมม่อน นี่สวยงาม ลวดลายก็งามงาม สีก็งาม โอ้ย เป็นไหมม่อนเนาะ งามอีหลี ไหมม่อนสิกะละราคาแพงพี่น้องเนาะ คันเฮาได้นุ่งก็สิได้นุ่ง คันเป็นโตป้าเม้าเองสิได้นุ่งแต่ฝ้ายเด้อ <laughs> แต่ไหมนี่บ่ได้นุ่งดอกพี่น้องเนาะ ไหมม่อนมันแพง อ้าว แล้วเรียบร้อย เป็นซิ่นหัวกอยเนาะ ซิ่นหัวกอย บางคนเพิ่นก็เอิ้นหัวกอย บางคนก็เอิ้นหัวต่อ หัวตัดก็ว่าไป นี่เนาะ งาม หุ่นแม่น้องอาเต้ก็น้อยๆ งามเนาะ ใส่ก็ เพิ่นว่าสิเอาเสื้อเข้ามาแก้ หังยังบ่เห็นเดี๋ยวนี้ค่ะ แชทมาเมื่อคืนนี่ว่า เอื้อย เฮาสิเอาเสื้อเข้ามาแก้เด้อ ซั่น ยังบ่เห็น โอ้ย แต่ว่าซิ่นนี่ก็แล้วแหละ มื้อนี้สิออกเมือนาสาวแพงมื้อนี้ แต่ว่าต้องแล้วตัวนี้ก่อน เพราะว่าแม่น้องอาเต้อยากใส่ไปงานว่าซั่น แล้วก็มี FC เพิ่นเม้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เม้นมาแต่มื้อก่อนพุ้นละ เพิ่นว่าข้อยอยากฮู้ว่า เจ้าเฮ็ดยูทูบนะ เจ้าเฮ็ดยูทูบเมื่อแรก เพิ่นว่า จักเว้าจั่งใดเนาะ มันเกิดขึ้นจั่งใด เพิ่นว่า ป้าเม้าก็สิ มันเกิดขึ้นจั่งใด ป้าเม้าก็เลยว่า มันเกิดขึ้นจั่งใด เป็นคำถามเนาะ เป็นคำถามของเพิ่นว่า ป้าเม้าเฮ็ดยูทูบนี่มันเกิดขึ้นจั่งใด เพิ่นว่า ป้าเม้าก็สิขอตอบตามที่ป้าเม้าฮับฮู้เนาะ คันสิฮู้ไปกว่าหั้นป้าเม้าก็สิบ่จักหั้นนะ สิตอบแต่ส่ำฮู้ มันเกิดขึ้นได้จั่งใดนี่เนาะ คำว่าเกิดนี่มันเกิดได้สองอย่างเด้พี่น้องเนาะ หนึ่งมาเกิดโดยธรรมชาติ สองมาเกิดคนเฮาเฮ็ดเอา ช่องยูทูบนี่เกิดคนเฮาเฮ็ดเอาเนาะ เพิ่นอยากฮู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้จั่งใด <laughs> ก็คนตัวเฮ็ดเอาเนาะ อันนี้เป็นคำตอบ ตอบแล้วแล้วก็สิไปหาข้าวมากินพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ท่านใดเนาะ ถ้าบ่มักเนาะ บ่มักก็ บ่มักที่ป้าเม้ามายืนเว้านั่งเว้าก็เลื่อนผ่านก็ได้เด้อ บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเว้านี่ก็เฮาก็เว้าตอบกับ FC เนาะ สิตอบในเม้นก็ได้อยู่เนาะ แต่บางอันก็ตอบในเม้น ส่วนหลายก็ตอบในเม้นนั่นล่ะเนาะ เว้าในคลิปนี่ก็ส่วนน้อย ส่วนที่ว่าอยากให้มันละเอียดนะ อยากให้มันจะแจ้ง เฮาก็ต้องตอบในคลิปเนาะ อันนี้ก็ตอบเพิ่นไปแล้วเนาะแล้วก็เฮาก็สิเอา สินไปเก็บใส่ถุงก่อนเฮาก็บ่ได้ว่าสิมายืนเว้านั่งเว้าอย่างเดียวดอกเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกนำอยู่ เฮ็ดเวียกนำอยู่เนาะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ถุงไว้ สิไปหาข้าวมากินก็หิวข้าวล่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวซะก่อนเนาะมันสวยแล้วอยาก มามามา อาหาร สันดีสันเลิศ เป็นอาหารที่หาบ่ได้พี่น้อง สั่วน่องควาย เมื่อคืนนี่ก็กินไปครึ่งหนึ่ง น่องควายสาวหลัง เมื่อวานไปเกี่ยวข้าวเพราะว่าควายได้ลูก โอ้อาหารเกิด ป้าดำกับ พอดีเลิกเกี่ยวข้าวมาค่ำๆกับป้าดำกับบ้าน ถ้าเอาต้มน่องควายเมื่อ ป้าดำแน่แบ่งให้สาวแพงแน่แล้วก็ป้าเมาแน่ โอ้ขอบใจละลายๆเด้อทาง สาวลำสาวหลังกับอาเนาะ แต่สาวหลังเพิ่นบ่กินแหละนี่นะ <laughs> บ่กินมันก็หวานเฮาแล้วเนาะ มาสั่วแต่เมื่อคืนนี่ ของกินแซ่บต้องแบ่งมันต้องแบ่งกินนะ ไว้กินน้ำเศร้าน้ำ ป้าเมาบ่มีควายมีงัวเนาะพี่น้องเนาะต้อง ได้กินน้ำพี่น้องแบ่งให้ พอดีเกี่ยวข้าวขึ้น เมื่อยๆแบบได้อาหารดีมาก เศร้าเมื่อยเลยติ ได้8 ไห่เมื่อวาน ต้มมันสุกแห้งยังอีก3 ไห่บักใหญ่เลยนะ เกี่ยวสองคนเพิ่นสองพี่น้องเพิ่น ส่วนเบาติ่งก็ไปปั่นข้าว มื้อนี้ผัดสาวแพงอยากเกี่ยวเนาะก็เลยสิไปเกี่ยวของสาวแพง อากาศเริ่มหนาวแล้ว นอนกลางคืนก็ม่วนม่วน ไปเฮ็ดเวียกมาบัดมานอนกลางคืน อากาศก็พอดีพอเหมาะ นอนแซบแท้ๆ มื้อนี้ก็แดดอีกเนาะ กลางคืนอากาศเย็น น้ำหมอกตก กลางเว็นแดด แดดแต่ถ้าลมก็ดีอยู่ โอ้ย หมากฟักพี่น้อง ตื่นมา ผู้นั้นเอานี่มาให้ ผู้นี้เอานั่นมาให้ เอื้อยจันขีดเอามาให้ อันนี้หมากฟัก เอาไว้แกงใส่หมูใส่ไก่ ขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ อันนั้นกะป้าดำถือมา เอามาแต่เฮือนอาอุ่น อันนั้นกะขอบใจหลายๆ เนาะ หมากผักใหญ่คนละพันธุ์ บ้านเฮาเอิ้นหมากผักเนาะ เอาไว้ใส่แกง ไว้ใส่ต้มใส่แกง ต้มจืดก็ได้ แกงก็ได้ ว่าพันธุ์นี่ตำก็ได้เพิ่นว่า ตำกินก็แซ่บว่าซั่น ป้าเม้าหากบ่เคยกินจักเทื่อ ขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนเด้อ ป้าเม้าจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โชคดีมีความสุขเบิดทุกท่านทุกคน สำบายดี